เราก็ดูได้จากอะไรฮะ การที่กัมพูชาเนี่ยเขาให้ค่าญี่ปุ่นเป็นอย่างมากครับขนาดให้เรือรบของญี่ปุ่นนะ2ลำเนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหมมาจอดเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมเนี่ยเป็นชาติแรกเลยนะกัมพูชาเนี่ยถึงขนาดที่เปิดอ้าแขนฮะรับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติแรกฮะที่นอกเหนือจากจีน ก็เป็นการลบ เขาเรียกว่าคำคอรหาว่าฐานทัพเรือตรงนี้สร้างเอาไว้ให้จีนจอดอย่างเดียว แต่กัมพูชาต้องการจะสื่อไปยังชาวโลกว่าเขาเปิดฟ้างนะเปิดฟ้างทางด้านเศรษฐกิจมาลงทุนได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารฮะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อครับ นะครับประเด็นที่มีการพูดถึงกันในวันนี้นะมันก็สืบเนื่องมาจากนู่นนะฮะ เมื่อวันที่10กันยายนที่ผ่านมา ก็เป็นการหารือสำหรับคณะกรรมการ GBC ฮะทั้งสองฝ่ายก็คือไทยและกัมพูชา ฝ่ายโน้นก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็คือพลเอกเตเสหา แล้วก็ฝ่ายไทยนะครับก็จะมีว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอก ณัฐพลก็มีการเข้าไปถก ปัญหากันระหว่างทั้งสองฝ่ายจนมีข้อสรุปออกมาครับ ประมาณ5ข้อแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีเรื่องของการผ่อนปลนฮะเรื่องของการเปิดปิดด่านนะฮะเขาก็จะเน้นที่ด่านหนึ่งก็คือทางใต้สุดเลยครับในจังหวัดจันทบุรีและตราด บอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยนะฮะมันมีความ ตึงเครียดกันน้อยหน่อย ฝ่ายนู้นนะ หรือว่าฝ่ายเรา ก็ยังไม่ใช่เพราะว่าไม่มีใครพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าฝ่ายนู้นหรือว่าฝ่ายเรา แต่กลับได้มีการพูดถึง บุคคลที่3หรือว่าประเทศที่3มีการเข้ามากดดันไทยกดดันกัมพูชา คือเราก็สามารถมองได้ว่าประเทศไหนก็ตามแต่ฮะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือไทยเนี่ยมีการพูดถึงว่าเราต้องการอยากจะเปิดด่าน ไทยพูดกัมพูชาพูดทัวร์ลงอย่างแน่นอนฮะ นี่ขนาดเราอ้างเรื่องของประเทศที่3เนี่ยทัวร์ยังลงเลยฮะ คือ เราก็ทราบว่าการประชุมของคณะกรรมการ GBC เนี่ยนะครับเขาก็วัดเลเวลของความตึงเครียดกัน 1 2 3 ทีนี้โซนที่เบาที่สุดเนี่ยก็อยู่ในโซนที่3ฮะจังหวัดจันทบุรีและตราดไม่ค่อยมีปัญหากันมากนัก แต่ว่าโซนที่มีปัญหาหนักสุดก็คืออยู่ในโซนการดูแลในหน่วยงานกองทัพภาคที่2ฮะจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ ในขณะที่ ในโซนที่2ก็คือ ในการดูแลของกองทัพภาคที่1ก็อยู่ที่ จังหวัดสระแก้ว นั่นก็คือประเด็นที่หมู่บ้านหนองจานท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะมีการจัดเลเวลครับ1 2 3ทีนี้ในกรอบประชุมเนี่ย มันก็เกิดเป็นช่องว่างขึ้นมาทีนี้ในกรอบคณะกรรมการ GBC นะครับเขาก็มีการมาหารือกันแล้วนะฮะ เนี่ยในโซนที่3เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการผ่อนปลนแล้วนะฮะเปิดปิดด่าน แต่ก็มีคอมเมนต์ด้วยนะ ให้เฉพาะรถบรรทุกเท่านั้นแต่ไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลเนี่ยนะฮะ เดินทางเข้าออกเนี่ย ยังไม่ได้ ทีนี้ถามว่า ถ้าเราเปิด เขาเปิด ใครได้ประโยชน์มากกว่ากัน ซึ่งแน่นอนนะครับถ้าถามถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยนะฮะ ถ้าฝ่ายเราเนี่ยเรามองว่าเราคงไม่ได้ประโยชน์ แต่ถ้าพูดถึงนักธุรกิจนะนักลงทุนฮะที่เขาส่งสินค้าไปขายฝั่งนู้นเนี่ยเขาได้ประโยชน์ แล้วก็ในฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือนักธุรกิจชาวกัมพูชาและประชาชนชาวกัมพูชาซึ่งตอนนี้มันก็เลยเกิดคำถามฮะแล้วก็ข้อสงสัยว่าเอ๊ะตกลงแล้วครับประเทศที่3ที่บอกว่ามีการเข้ามากดดันไทยกดดันกัมพูชาเนี่ยใครเนาะใครหว่านะฮะ จนกระทั่งมันก็มีกระแสข่าวลือแล้วนะในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยก็แพร่สะพัดกันเลยฮะ เขาก็พูดถึงประเทศไหนรู้ไหมฮะเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น ท่านผู้ชมครับฟังกันให้ดีนะเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ย หลังจากที่นายฮุนมาเน็ตนะครับรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีป้ายแดงของกัมพูชาครับสิ่งที่ฮุนมาเน็ตเขาก็ทำก็คือว่าเขาต้องการเดินหน้าเศรษฐกิจของกัมพูชาครับผมมักจะกล่าวอยู่เสมอว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยก็เป็นผู้นำที่มี vision มีวิสัยทัศน์เนี่ยอยู่2ประการก็คือด้านของการทหารแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจ เพราะเขามีปริญญาถึง2ใบฮะในตัวของเขาเอง เขาก็รู้ว่าการจะพัฒนากองทัพที่ดีได้นั้นมันก็ต้องมีรากฐานมาจากระบบเศรษฐกิจที่มันมีความมั่นคง แต่ว่าในปัจจุบันนี้ฮะระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยก็ต้องมีการเข้าไปพึ่งพาสแกมเมอร์ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านทราบ ทีนี้หากว่ามีการปราบสแกมเมอร์อย่างหนัก แน่นอนนะฮะเงิน ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องร่อยหรอไปเพราะฉะนั้น ตัวเงินรองเนี่ยก็อยู่ในภาคการลงทุนครับ ฮุนมาเน็ต อย่างที่กล่าวฮะเมื่อเขารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเขาก็ต้องเดินหน้าในการ อ้าแขนรับนักลงทุนที่มาจากต่างชาติ เพราะฉะนั้นข่าวลือที่บอกว่า ประเทศที่3ที่มากดดันไทยเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเป็นเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น เกาหลีใต้เนี่ยนะฮะเขาก็เคยมีการเข้ามา คุยกับกัมพูชาฮะในเรื่องของการ จัดสรรฮะเรื่องของแรงงานเกาหลีใต้เขาก็อยากจะได้แรงงานชาวกัมพูชาประมาณสัก 46,000 6,000 คนไปทำงานที่เกาหลีใต้ในภาคการเกษตร แต่ว่าในขณะที่นักลงทุนชาวเกาหลีใต้ ก็อยากจะมีการเข้ามาลงทุนในประเทศกัมพูชา เรื่องนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเลยฮะในช่วงเดือนมิถุนายนฮะโดยเฉพาะกลางเดือนเลยครับมันก็มีภาพปรากฏให้เห็นแล้ว กับผู้ว่าราชการจังหวัดชอกลาใต้ครับของเกาหลีใต้เนี่ยก็มีการเข้ามาจับมือกับ ฝั่งของกัมพูชาเรียกว่ามันก็เป็นการลงทุนกันคือนักลงทุนเนี่ยเขาเข้ามา แล้วก็อีกประเทศหนึ่งครับก็คือญี่ปุ่นฮะแดนปาดิบ ฮุนมาเน็ตเนี่ยหลังจากที่อ้าแขนฮะรับนักลงทุนชาวต่างชาติก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาลงทุนในกัมพูชาเพราะเขามองว่า แรงงานชาวกัมพูชาเนี่ย มีค่าครองชีพที่ต่ำ มันก็เป็นจุดสนใจครับสำหรับนักลงทุนที่มาจากต่างประเทศ ก็เลยอยากจะมาลงทุนในกัมพูชา ทีนี้ปัญหาว่าเราก็ดูได้จากอะไรฮะ การที่กัมพูชาเนี่ยเขาให้ค่าญี่ปุ่นเป็นอย่างมากครับขนาดให้เรือรบของญี่ปุ่นนะ2ลำเนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหมมาจอดเทียบท่าที่ฐานทัพเรือเรียมเนี่ยเป็นชาติแรกเลยนะกัมพูชาเนี่ยถึงขนาดที่เปิดอ้าแขนฮะรับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติแรกฮะที่นอกเหนือจากจีน ก็เป็นการลบ เขาเรียกว่าคำคอรหาว่าฐานทัพเรือตรงนี้สร้างเอาไว้ให้จีนจอดอย่างเดียว แต่กัมพูชาต้องการจะสื่อไปยังชาวโลกว่าเขาเปิดฟ้างนะเปิดฟ้างทางด้านเศรษฐกิจมาลงทุนได้หรือแม้แต่เปิดฟ้างทางด้านการทหารครับให้ต่างประเทศเนี่ยมาลงทุนได้ญี่ปุ่นเนี่ยก็เอามีการญี่ปุ่นก็เลยนำเรือรบมาจอด2ลำ เห็นไหมฮะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาให้ค่าญี่ปุ่นมากครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องฟักกระเป๋าไปมากทีนี้คำถามมันก็คือว่าเมื่อทั้งสองประเทศเนี่ยก็มีการเข้าไปตั้งโรงงานครับในประเทศกัมพูชา รถนะที่มันแล่นเข้าเล่นออกเนี่ยถามว่าสินค้าอะไรล่ะมันก็คงเป็นพวกวัตถุดิบนะครับไปป้อนโรงงานในกัมพูชา ทั้งเกาหลีใต้ทั้งญี่ปุ่นนะนี่ก็เป็นเรื่องของกระแสข่าวลือนะ จริงไม่จริงเนี่ยก็ต้องรอให้รัฐบาลฮะเข้ามาตอบแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการ confirm อีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์เนี่ยมันถูกต้องไหม ว่าการเปิดด่านเนี่ยเพื่อผ่อนปลนเนี่ย ให้สองประเทศเนี่ยเกาหลีใต้กับกัมพูชาเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น ที่เขามากดดันนะรัฐบาลเราแล้วก็ไปกดดันรัฐบาลกัมพูชาบอกว่า สมควรจะยุติกันได้แล้วนะ พวกคุณเนี่ยควรจะต้องถอนนะก็คือการถอนกำลังออกจาก พื้นที่ชายแดนเนี่ยทั้งสองฝ่าย แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับยังไม่มีใครถอน ก็เนื่องจากว่ามันก็ต้องมีการก็ไปประชุมนะคณะกรรมการท้องถิ่นอีก RBC ครับมาคุยกันว่าจะหากรอบการถอนยังไงก็ต้องมาคุยกันนะในกรอบระดับแม่ทัพเนี่ยคุยกัน นะครับคุยกันว่าคุณจะถอนตรงไหน ถอนอะไรบ้างนะครับในส่วนของในโซนที่3นะ ทีนี้ในโซนที่1กับในโซนที่2เนี่ยมันก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะลุกโชนมากน้อยสักเพียงใดครับก็นำมาเป็นประเด็นนะฮะข่าวแรกนำเสนอกัน